สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับมิทัศน์พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ เรา ตอนเวลา แปด โมงนะครับ วันนี้เราเอ่อก็กำลังจะไป เอ่อประชุมนะครับ get requirement เพิ่มเติมนะฮะอย่าพูด get requirement ก็ได้นะครับ จริงๆ คือเรากำลังไปเคลียร์เรื่องของ requirement ต่างๆ ให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
In six hundred meters,
เพราะว่า ตอนเนี้ยคือเรา
take the exit on the left.
เอาเอาเอกสารต่างๆที่เอ่อ เอ่อที่ทางบริษัทก่อนหน้านี้นะฮะมีการเก็บ requirement ไปแล้วนะครับ เราก็มาดูมาเปิดอ่านนะครับประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ หน้าโดยประมาณนะ แล้วก็เราก็มีการประชุมเอ่อกับทีมอยู่ประมาณ สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็
Take the exit on the
เอ่อเพื่อประเมินต่างๆนะครับ ว่าโปรเจกต์เนี้ยค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ ทีนี้ประเมินแล้วเนี่ยก็น่าสนใจที่เอ่อบริษัทมิทัศน์เราเนี่ยจะรับพัฒนาซอฟต์แวร์นี้นะครับ ก็ ตอนนี้เราทำ POC ไปแล้วบางเรื่องนะครับ เรื่องของพวกเอ่อ การทำเอ่อ full text search ต่างๆ ที่อยู่ใน document นะครับ อย่างเช่นเขาอัปโหลด document ต่างๆ เข้ามานะครับ เราก็จะทำเรื่องของ เอ่อเก็บเอาไว้นะฮะเป็นโมดูลแยกเป็นโมดูลตรงกลางเก็บเอาไว้เลยนะครับ
In six hundred meters,
แล้วก็
continue straight.
ที่มีการอัปโหลดจากระบบต่างๆ ไม่ว่าจะระบบระบบร่างกฎหมายนะฮะระบบติดตาม ระบบเอ่อบัญญัตินะฮะต่างๆ สาม สี่ ห้า ระบบตัวนี้ฮะ เข้ามาก็คือจะเข้ามาที่โมดูลตรงกลางนะโมดูลตรงกลางเนี่ยจะเป็นคนจัดการเรื่องของ document management รวมถึงเรื่องของการทำ search search content นะฮะ context หรืออ่าโทษนะ search content ที่อยู่ภายในอ่า Word Excel เอ่อ แล้วก็ พี ดี เอฟ ต่างๆนะครับ แล้วก็จะ search ได้นะครับ แล้วก็จะมีทำการเอ่อทำ indexing ต่างๆนะฮะเดี๋ยวตรงนั้นไปว่ากันที่ทางด้านเทคนิคนะฮะแต่แต่ตรงเนี้ยเราใช้แบบ full text search นะครับ ก็จะใช้เทคโนโลยีเอ่อ Java ในการพัฒนานะครับ เป็น Core Engine ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะใช้พวก Spring Framework นะครับในเข้ามาจับนะครับ แล้วก็เรื่องรวมเรื่องของ Security ด้วยนะครับ แล้วก็จะใช้ความสามารถของ Database Engine นะครับช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยคือถ้าถ้าเราไม่ไม่ใช้เอ่อ ความสา